ดีเจ Mick
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอกน้อยดัมซิ่ง มามาลุงมามามา อย่าจมอย่าจมลุง เหยียบ เย้ร็อกกี้บ้าพลังของแท้ โอ้ ไปไม่ได้หรอกนี่นะทางมันลื่น โอ้ ดูลุงไปได้เหยียบเลย รถยุงสุดยอด มานี่มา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 นี่ ไอ้ปุ้ยมานี่ รุ่นเดียวกันของแต่ ปุ้ยนี่คือ ใหญ่กว่าผมตัวเล็กครับผม เอ๊ะมาช่วยกันก่อนค่อยไปมา โอ้ โอ้รถแรงอ่ะ รถแรงรถแรง เทเทผิดทางตรงนี้เลย ไปได้ละ โค้งพ้นไหมเนี่ย รถแรงจัดล็อกกี้บ้าพลัง ตอนแรกว่าจะกลับบ้านนะผมพอมาเจอสอดเด็ดตรงนี้เออ ถ่ายอีกสักหน่อยก่อน ทางตรงนี้มันคือ ตรงนี้ก็เพิ่งเทใหม่ครับผมแล้วก็ อยู่ใต้ทุ่งนานี่คือดินน่าจะยังเปียกอยู่ไม่งั้นก็ ดินมันน่วมลงครับผม โอ้ เวรกรรมเลยทีมงาน โอ้ลำบากแน่นอน รถใครมารถใครมานี่คือต้องต้องเหยียบสุดตีนอะ รอรับชมรถเสียโป้ง โอ้โอ้มาแล้วมาแล้ว อย่าจมไปอย่าจม อย่าจมไปหมดหมด <laughs> เออรถแรงจัด โอ้หินน่วมจริง เออ รถแรงรถแรง รถหล่อประจำทีมงาน นู่นทีมงานขุดนู่น รายต่อไป พี่ทอมมี่สายลั่น โอ้ ทางมหาโหด จะขึ้นตรงนี้ก็ไม่ได้เพราะว่า ท่ออยู่ตรงนู้น ถ้ารถวิ่งขึ้นตรงนี้คือท่อแบบ โอ้บุ๊บเลยอ่ะ เดี๋ยวเรารับชม รถของพี่ทอมมี่ นะฮะ คนดังใน ติ๊กต็อก <laughs> หยอกเล่นครับผมหยอกเล่น มาละมาละ จะแป๊ดหรือเปล่า <laughs> ค่อยๆลง โอ้ เออไม่ลั่นได้ไง เออรถแต่ละคัน ดูรถหล่อ รถเบาสำหรับขึ้นทางนี้นะครับผมรถหล่อ เอ้ยไม่ใช่รถหล่อดิรถรถเบาครับผมขึ้นเออขึ้นคันแท้ครับผมส่วนรถหนักก็จะลง อยู่ที่ทุ่งนานะครับผม เอออย่างลั่นอ่ะโคตรชอบเลย ถ้าอยู่ใกล้ๆปลายท่อนี่คือ หูดับเลยอ่ะ รถ ของพี่ทอมมี่โอ้ ลั่นมาก รถพี่ทอมมี่น่าจะเออน่าจะวนท่อเหลวเออโดนท่อเหลวนะครับผม ขอขออภัยที่ความที่พูดไม่ชัดนะครับผม ถมสายอยู่ตรงนี้ โอ้โอ้โอ้ มารายต่อไป ล็อกกี้ เฮ้ยไม่ใช่ล็อกกี้ดิ <laughs> ขออภัยด้วยครับผม สมอเงิน สมอทอง อู้อู้อู้ ไอ้ปุ้ยถ้ามึงจะขับรถแรงขนาดนี้นะ โอ้ พูดเล่นครับผมก็ตรงนี้ต้องเหยียบครับผมต้องเหยียบสุดตีน ไม่เหยียบไม่ได้ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เองด้วยครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ